สวัสดีชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านที่เข้ามารับชมการรีวิวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งคลิปที่ ผมมารีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นกับตัวพัดลมไอเย็นนะครับ ที่เราได้คุ้นเคยหรือที่รู้จักกันในนามของพัดลมไอน้ำนั่นแหละครับ แต่ว่าในส่วนของตัวพัดลมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของแบรนด์ LENODI ซึ่งผมจะรีวิวไปเดิมทีของทุกปีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของพัดลมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดที่หยิบยกมาขายเนี่ยมีแค่ 2 ขนาดนะครับ ต้องแจ้งให้ทราบดังนี้นะครับ เราจะมีทั้งขนาดในส่วนของตัว 48 ลิตรนะฮะ แล้วก็ตัว 65 ลิตรนั่นเองนะครับ ซึ่ง LENODI ที่ผมหยิบมาเนี่ยมันจะมีตัว 60 ลิตร เหมือนของตัว v b e l นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของผู้คนแล้วกันนะ ในส่วนของตัว LENODI นะครับ รายละเอียดนะครับจะมีอยู่แบบนี้ครับ คือตัว 48 ลิตรเนี่ยนะครับ ก็จะมีแรงลมนะครับ อยู่ที่ 12,600 นะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้ลมที่แรงกำลังดีนะครับ สามารถเหมาะกับการใช้คนหนึ่งคนถึง 2 คนนะครับ ใช้ในรูปแบบของห้องทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ในส่วนขนาดตัว 65 ลิตรแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีแรงลมอยู่ที่ 13,800 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแรงขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งนะฮะ ก็สามารถใช้กันได้แบบครอบครัวนะครับ สมมุติถ้าเกิดท่านจะนั่งกินข้าวกันเป็นวง หรือว่านั่งโต๊ะเนี่ย ไอ้ตัว LENODI ขนาด 65 ลิตรเนี่ยตอบโจทย์ได้ช่วยได้นะครับ ในขณะทานข้าวกันเป็นครอบครัว หรือว่าถ้าเกิดร้อนเนี่ยอยากไปเปิดในร้านค้าก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งนะครับ ทั้ง 2 ขนาดนี้นะครับ จะมีทั้งระแบบปุ่มกดธรรมดาทั่วไป แล้วก็แบบรีโมทขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ต้องการแบบไหนสอบถามได้ที่เพจนะครับ ตัวนี้นะครับมีม่านให้ 3 ด้านนะครับ ก็คือจะเป็นม่านในการ รับ กรองน้ำให้เกิดความเย็นนั่นเองนะครับ โดยม่านเขาให้มาทั้งหมด 3 ด้านนะครับ ก็จะเป็นด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลัง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือแผงรังผึ้งนั่นเองนะครับ การใช้งานไม่ยากครับ เพียงแค่เราเติมน้ำไปทางด้านบน ซึ่งฝามันจะเปิดได้นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ หลังจากนั้นครับ น้ำมันจะไหลผ่านไอ้แผงรังผึ้งตามที่เรารู้จักกันนี่แหละนะ มันก็จะเกิดความเย็นนะครับ ซึ่งเราก็จะแถมเจลความเย็นไปให้ ทุกท่านก็จะเห็นเป็นกล่องสีฟ้าๆน้ำเงินเนาะ เอาไปเติมน้ำให้ถึงขีดตามเลเวลที่เขา ตั้งระดับไว้ แล้วก็เขย่าแล้วไปแช่ช่องฟิตครับ นั่นแหละครับ ก็จะเป็นตัวพัดลมไอเย็นนะครับ โดยพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ ให้แรงลมได้ไกลถึง 10 เมตรกันเลยทีเดียวนะ ระยะน้ำหรือความเย็นให้ถึง 10 เมตรนะครับ ปริมาณลมเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ให้ระบบความเย็นที่ทั่วถึงนะครับ ที่สำคัญตัวนี้ปรับแรงลมได้ถึง 3 ระดับนะครับ ปรับแรงลมได้ถึง 3 ระดับ สามารถส่ายซ้ายขวาได้ และกระจังหน้าสามารถปรับขึ้นบนลงล่างได้นะครับ มอเตอร์ค่อนข้างแข็งแรงครับ มอเตอร์ค่อนข้างทนนะครับ ซึ่งผมก็มีการ ใช้งานเองอยู่แล้วนะครับมันเปิดได้ทั้งวันทั้งคืนมันยังไม่พังเลยไม่น่าเชื่อนะครับต้องยอมรับเลยนะของตัวพัดลมที่เขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับเป็นมอเตอร์นะครับที่มีใบพัดพัดลมนะครับ 4-5 ใบที่เขาให้มานะครับแต่ที่ผมจะใช้อยู่ก็เป็น4ใบก็ค่อนข้างเพียงพอนะครับลมแรงดีพอสมควรนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ที่ ให้ลมออกมาเนี่ยต้องบอกว่าไอ้แผงรังผึ้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวกรองอากาศได้ด้วยนะครับเป็นตัวกรองอากาศทำให้อากาศที่เราได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดพอสมควรนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับก็จะมีระดับเลเวลหรือตัวเขาเรียกอะไรล่ะครับเป็นสเกลน้ำให้ว่าเราเติมน้ำไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเขาก็จะมีขีดบอกให้นะครับมีหูจับด้านข้างสามารถยกได้ง่ายนะครับแล้วก็มีรูระบายน้ำทางด้านหลังให้ที่สำคัญมีล้อสำหรับการลากเลื่อนได้อย่างสะดวกครับไม่จำเป็นจะต้องยกอย่างเดียวนะครับการกรองนะครับก็เป็นแบบ 3 in 1 ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับมันจะเป็นการกรองอากาศนะครับ ในส่วนของพวกฝุ่นเอยพวก เชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะประหยัดอย่างน้อยมันประหยัดกับแอร์อยู่แล้วถ้าเกิดใครที่ว่าเงินไม่ถึงแอร์หรืองบไม่ถึงแอร์คุณลองซื้อตัวนี้ลองเปิดใจกับมันดูครับซึ่งผมใช้อยู่ก็ค่อนข้างเย็นพอสมควรมันเป็นทั้งพัดลมธรรมดาและพัดลมไอเย็นได้อันนี้รีวิวจากประสบการณ์นะครับถ้าเกิดข้อมูลมันคลาดเคลื่อนยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสามารถใช้ทั้งในเรื่องของโรงงานก็ได้นะครับหรือร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้วก็ใช้ในบ้านซึ่งตอนนี้คนเขานิยมกันใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวพัดลมไอเย็นนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจนักช้อปออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวพัดลมให้ทุกท่านได้ทราบนะครับเพราะว่าเราก็ขายกันเป็นประจำอยู่ทุกปีนะครับรีวิวกันทุกปีเช่นกันนะครับไม่มีขัดไม่มีโกงนะครับสำหรับตัวนี้ใครที่สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ